เมืองถ้าเข้าเมืองถ้าไม่มีคือเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่พี่ตั๊ก
น้องเบลบอกถ้าไม่มีสร้อยเส้นนี้คือเข้าไปในเมืองลับแลไม่ได้นะ
ใช่ทุกคน
ตอนนี้องค์หญิงก็ออกมารอแล้วนะ
ใช่
โอ้ดูรูปร่างหน้าตาเขาสวยมากเลยนะผมเขายาวมากเลย อืมนี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะ
องค์หญิงนะครับพี่พี่เข้าไปในเมืองนะเพราะว่าท่านเนี่ยชวนผมเนี่ยไปทำบุญนะครับ โหพี่พี่ได้เข้าในเมืองลับแลอีกแล้วนะพี่พี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องใส่สร้อยเส้นนี้นะทุกคน
พี่ นะท่านไปนะ
จะบอกมานะพี่ตั๊ก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะ ผมก็อ่าวันนี้น้องเบสนะชวนผมเนี่ยมาหานะองค์หญิงใช่ไหมเป็นองค์หญิงเมืองลับแลนะครับผมพี่ๆก็นี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่อ่าตามน้องเบสเข้ามาหาองค์หญิงนะ
องค์หญิงลับแลพี่ ใช่
อ่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันเลยพี่เนื่องจากว่าผมเนี่ยได้เดินทางไปอาบน้ำมนต์มานะผมก็เลยหายไปหลายวันเลยนะพี่วันนี้ก็ได้โอกาสน้องเบสเนี่ยชวนผมเนี่ยเข้าไปยังเมืองลับแลนะ
ใช่จะพาพี่ไปหาองค์หญิงทุกคน
ไม่รู้นะ อืมก็ไม่รู้นะว่าจะเจอหรือเปล่าน้องเบสบอกผมมาแบบนี้นะพี่ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามายังป่าลึกพอสมควรแล้วพี่เดี๋ยวเราก็ตอนน่าจะต้องอีกไกลปะ
ใช่ เออไม่ค่อยไกลพี่เดี๋ยวก็ถึงข้างหน้านู่น
อืมอืม ก็อาจจะต้องเดินทางอีกสักพักหนึ่งนะครับพี่พี่
ใช่
ก็โอเคเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อเลยนะ
ใช่ครับผม
ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะผมเองก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นี่ตามมาให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า
ไปครับผม ไปพี่ตั๊ก เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม ก็เดี๋ยวจะให้น้องเบสนำทางไว้นะ
พี่ครับตอนนี้ผมเจอกับ กองไฟเก่านะไม่รู้ว่า ไปมาเผาอะไรที่นี่นะ
นานแล้วนะเนี่ย
นานละน่าจะเป็นเดือนแล้วแหละมั้งพี่ตั๊กเนาะ
นานพอสมควร เพราะว่าทางนี้ก็ต้องมีคนผ่านเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ทุกคน
อืม
ผมเพิ่งสังเกตเจอนะพี่
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบบ๊อบ ไป โอ๊ย
ต้องเดินดีๆนะพี่ตั๊กเพราะว่ามันลื่นตรงนี้
อืม ใช่เพราะว่าขี้ตะไคร่น้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะพี่
เอ่อคนวันนี้เราจะไม่เดินทางนี้นะเพราะว่าทางนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่า มีน้ำเยอะแล้วก็เราจะไม่ลุยน้ำด้วยนะทุกคน
เอาตอนแรกไปทางนี้เหรอ
ได้พี่ตั๊กเลยอ้อมมาทางนี้ไง
อืม
ทางนี้น่าจะดีกว่าเยอะเลยนะครับ
โอ้ตรงนี้ก็มีไผ่ด้วยทุกคน
แต่ดูดิหน่อไม้มีป่ะ ไม่น่ามีแล้วมั้งหน่อไม้
น่ามี
หน่อไม้ตรงนี้ก็มีไม่เยอะนะพี่ตั๊ก
ใช่ ฝนไม่ตกเลยครับพี่ฟ้ามันครึมๆนะแต่ฝนเนี่ยไม่ตกลงมาเลยนะ
ใช่ เหมือนฝนจะตกแต่ว่าก็ไม่ตกนะพี่อาทิตย์ เด้อป่ะ
นี่นะหน่อไม้มันจะขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องการทำงานอาทิตย์
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
ไกลปะ
ปิงไม่ค่อยไปละ ไปเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะ
ไป โอเคพี่ตอนนี้เราก็นั่งพักกันมาได้พักนึงนะก็เมื่อกี้คุยกันน้องเบลว่าพักก่อนตอนนี้น้องเบลก็พร้อมจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับพี่พี่ น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียงดังเลยนะ นี่นะพี่ ก็ต้องบอกพี่ก่อนว่าที่ตรงนี้น่ะตอนแรกผมเนื้อผมไม่เคยมานะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มานานนะตอนนี้ผมพอเริ่มจำจำได้แล้วว่าตรงนี้เนี่ยผมเคยเข้ามาแล้ว ดูน้องเบนเรียกนะ
คล้ายๆกับทางความ
ตามน้องเบสขึ้นไปนะครับผม
น้ำเนี่ยสั่นมากเลยนะ
อืมนี่ต้นอะไรเนี่ย ต้นนี้สวยดีนะ
อนาคตข้างหน้าอาจจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ
เฮ้ย ผมบอกน้องเบสบอกว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะได้ปีนนะครับผมเพราะว่ามันมีหนามเลยนะ
มันไม่ใช่ต้นงิ้วนะพี่ตั๊กมันเป็นต้นก็คล้ายกับอะไรไม่รู้อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่มีหนามนะเยอะมากเลย
ข้างบนมีหนามด้วยอย่างนั้นนะ
นี่นะพี่ ผมจำได้ว่าตรงนี้ผมเนี่ยเคยมาอยู่นะครับผม
ระวังนะเนี่ยต้นหนาม
นี่นะ ผมไม่รู้นะครับว่าชื่ออะไรแต่ไม่ใช่น่าจะ ไม่ใช่ต้นงิ้วนะพี่
หนามเต็มต้นเลยใช่ต้นงิ้วเปล่า
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่นะ
ใช่นะ
โหบรรยากาศดีมากเลยครับผมโหเย็นมากเลยดูดิ
ไม่น่าจะไม่มีที่ แล้วพี่ตั๊กใกล้ถึงแล้ว
ลื่นมาไปลูก มันไปบอกว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับพี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โห น้ำเย็นมากเลยครับผม
อ๋อโอเคก็ นั่งรอนะครับแต่ว่าสร้อยเนี่ยผมไม่ได้พกมาเรียบร้อยนะครับ
น้ำก็เย็นมากนะ
ไงครับเย็นไหม
เย็นมากเลย
เย็นมากเลยครับ
ใช่
ว่าไม่รอนะครับผมรู้กัน
ต้องรอตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ดา
อ๋อเราต้องรอกันตรงนี้นะครับพี่
ว่าเรามาเนี่ยเราไม่เจอเราแบบ ต้องสื่อสารกับสร้อยที่เขาให้ผมมา
ๆอืม
รอดู
น้องเบนบอกว่าต้องใช้เวลานะครับผมเพราะว่า น้องเบนมาก็ไม่เจอเหมือนกันนะแต่
ว่าเขาจะออกมาหาหรือเปล่านะ
อืม
ว่าไม่รู้
น้องเบนบอกว่าต้องใช้เวลาในการรอนะครับพี่ๆก็บางครั้งมาก็เจอบางครั้งมาก็ไม่เจอนะอันนี้แล้วแต่ ดวงแล้วก็โชคของเราด้วยนะครับผม
บรรยากาศ
กล้องมัวมากเลย แต่ว่าอากาศดีจริงๆครับพี่ๆอากาศดีมากเลย น้ำนี่เย็นมากเลยนะ บรรยากาศรอบๆนะพี่ๆ คือเดี๋ยวเราจะมานั่งรอนะพี่ไม่รู้ว่าผมไม่รู้นะว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะ ครับผมพี่ๆตอนนี้ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะตอนนี้ นั่งรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะน้องเบสเองก็พยายามเดินไปรอบๆนะครับผมเพื่อที่ว่าจะ ตามหาองค์หญิงลับแลนะพี่ๆ ไม่รู้นะครับว่าจะเจอหรือเปล่าผมไม่รู้นะว่าเสียงผมนะพี่ๆได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าเสียงน้ำเนี่ยดังมากๆเลยนะ อากาศก็เย็นมากๆเลย เสียงน้ำตรงนี้จะดังค่อนข้างที่จะดังนิดนึง อืมตอนนี้เราก็รอมาครึ่งชั่วโมงละก็คิดว่าอาจจะรอต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะ ฝนก็เหมือนจะตกเลยนะอากาศก็ดูดิ อากาศจะครึ้มๆนิดนึงนะ โอเคก็มาที่แบบนี้ก็คือต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเลยนะ ต้องมาลุ้นกันว่าจะเจอองค์หญิงลับแลหรือเปล่านี่ก็เป็น ครั้งแรกของผมเหมือนกันที่มายังอ่าที่แห่งนี้นะก็ไม่ใช่ที่แห่งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เออคือเป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ยได้มาพบกับองค์หญิงลับแลนะครับผมน้องเบสเนี่ยชวนมานะก็ถือว่าเป็นโชคของผมมากๆเลยที่ได้มานะแต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะ เจอหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามานั่งรอแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับพี่ๆพี่ครับตอนนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยได้ออกมาแล้วนะพี่
อันนี้ท่านออกมาแล้วนะพี่นะ
อืม
โอเคท่านเนี่ยมาถึงเนี่ยก็นั่งรอผมเลยนะครับพี่
โอ้
อันนี้เลยพี่ตั๊กก็องค์หญิงจากเมืองลับแล
คนนี้เหรอ คนนี้ใช่ไหม
ใช่
น้องเบสบอกคนนี้นะครับผมที่เป็นองค์หญิงจากเมืองลับแลนะครับพี่พี่
ใช่ครับท่านเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ย ท่านเนี่ยนั่งรอเลยนะทุกคน
อืม ถ้าไม่มีสร้อยนี่เรามองไม่เห็นท่านใช่ไหม
ใช่
เห็นไหม
มองเห็นพี่ตั๊กแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปที่เมืองได้ไง
ไหนตอนนี้เหรอ อ๋อนี่ครับพี่พี่
นี่เลยสร้อยเส้นเนี้ย
สร้อยนะ
ถ้าเราจะเข้าไปเนี่ยเราต้องสอยสร้อยเส้นนี้นะครับ
อ๋อต้องไปเข้าเมืองถ้าเข้าเมืองถ้าไม่มีคือเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่พี่ตั๊ก
ต้องเบลว่าถ้าไม่มีสร้อยเส้นนี้คือเข้าไปในเมืองลับแลไม่ได้นะ
ใช่ทุกคน
ตอนนี้องค์หญิงก็ออกมารอแล้วนะ
ใช่
เราจะได้เข้าไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราเนี่ย
หรือว่า
เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งคุยกับองค์หญิงครับ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ไปเลยนะ
ไปพี่เราจะลองเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับผม ต้องถามน้องเบสนะเพราะว่าผมไม่รู้เลยนะ
เดี๋ยวผมนะครับจะขออนุญาตตั้งกล้องนะพี่ๆนะ
อ๋อน้องเบสบอกว่าตั้งกล้อง
เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถถ่ายเข้าไปใกล้นะครับไม่งั้นเนี่ย
อืม
ท่านเนี่ยอาจจะโกรธเรานะพี่
เออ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 โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้ด้วยกันนะฮะน้องเบสบอกว่าไม่สามารถเข้าไปใกล้มากเกินไปได้นะ ผมจะตั้งกล้องตรงนี้นะ ไม่ลีนาไอลีนากี่ละ
นะ
ไอลีนาเลยนะ
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่ตั๊กเนี่ยรออยู่ตรงนี้นะทุกคนเพราะว่า พี่ตั๊กเนี่ยมาครั้งแรกนะครับท่านเนี่ยอาจจะกลัวนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยไม่เคยเห็นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
โอเคพี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับท่านนะครับ
ไปน้องเบสจะเข้าไป
ว่าวันนี้ผมพาพี่ชายผมเนี่ย มา มาเที่ยวนะครับมาฝากตัวองค์หญิงนะครับ
อืมน้องเบสจะเข้าไปแล้วนะพี่ๆนี่นะ ผมไม่สามารถเข้าไปได้นะเพราะว่าผมเนี่ยมาครั้งแรกนะครับผม ตอนนี้ให้น้องเบสเข้าไปเพราะว่าน้องเบสเคยมาหลายรอบแล้วนะ อืม ตอนนี้น้องเบสเองก็กำลังสื่อสารกับอ่าองค์หญิงเมืองลับแลนะพี่พี่ โอ้ดูรูปร่างหน้าตาเขาสวยมากเลยนะผมเขายาวมากเลย อืมนี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะ พี่ดูบรรยากาศรอบๆพี่เต็มไปด้วยป่าเขานะครับผม อืม ตอนนี้น้องเนี่ยพยายามสื่อสารกับอ่าองค์หญิงเมืองลับแลนะ เหมือนเขาว่าเหมือนกับว่าเขาจะสื่อสารภาษาไทยเนี่ยนะครับพี่พี่เป็นไงบ้าง
นั่งรอก่อนนะ ตั๊ก
ว่า
ก็ทุกคน องค์หญิงท่านเนี่ยชวนผมเข้าไปในเมืองนะครับ
อ่า
เพื่อที่จะแบบ ไปทำบุญนะพี่ตั๊ก
อ่าอ่า
เหมือนเขาชวนผมเนี่ยเข้าไปทำบุญที่เมืองลับแลนะพี่พี่
แล้วพี่อ่ะ
แต่ว่าพี่ตั๊กเข้าไปไม่ได้ไงเพราะว่าพี่ตั๊กไม่มีสร้อย
อ๋อ
เพราะว่าท่านเนี่ยให้สร้อยผมไว้นะพี่พี่นะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก่อนผมจะเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยไหลไหลแรงมาก ถ้าผมจะเข้าไปในเมืองนะครับพี่พี่ผมเนี่ยต้องใส่สร้อยเส้นนี้นะครับทุกคน ถ้าไม่งั้นเนี่ยผมไม่สามารถเข้าออกในเมืองได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวพี่ตั๊กเนี่ยก็รออยู่ข้างนอกนี้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวพี่รอข้างนอกก็ได้ ได้เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกก็แหละเขาอาจจะแบบไม่ให้เข้าเงี้ยนะ
ใช่
แล้วก็ตามน้องมา
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่ตั๊กเนี่ยรอผมข้างนอกนี้นะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่สร้อยกันนะแล้วก็จะเข้าไปในวัดกับองค์หญิงนะครับพี่พี่เข้าไปในเมืองนะเพราะว่าท่านเนี่ยชวนผมเนี่ยไปทำบุญนะครับ โหพี่พี่ได้เข้าในเมืองลับแลอีกแล้วนะพี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องใส่สร้อยเส้นนี้นะทุกคน ใส่ค่อนข้างที่จะลำบากเลยอะ โอเค โอเคพี่ตั๊กรอผมที่นี่นะผมจะเข้าไปกับองค์หญิง
โอเคโอเค อ่าไปนานไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่ตั๊กก็พอสมควรนะ
โอเคโอเคแล้วสุดเลยนะ
เดี๋ยว เออ
โอเคแล้วสุดนะ
เออ
เออ
พี่ตั๊กก็รออย่างนี้นะ
เออได้ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเมืองกับองค์หญิงนะครับพี่ๆครับ
ครับผม ไม่รู้ว่าใช้เวลานานหรือเปล่านะครับพี่ๆแต่ว่าน้องเบนเนี่ยเข้าได้แค่คนเดียวนะเพราะว่าน้องเบนเนี่ยมีสร้อยนะพี่ๆนะท่านไปนะ
จะบอกมานะพี่ตั๊ก
โอเคโอเค ดูแลตัวเองนะ ไปแล้วพี่ๆไปแล้ว ไม่รู้นะครับพี่ๆว่าต้องใช้เวลานานหรือเปล่านะเพราะว่าน้องเนี่ยเข้าไปในเมืองลับแลนะส่วนผมเองก็ต้องดูลาดเราอยู่ข้างนอกนะครับพี่ๆ อืม ใช้เวลานานมาก ตอนนี้เด็กเข้าไปเลย รับแลนะครับพี่ อืม ต้องต้องนั่งรออีกสักพักหนึ่งครับพี่เพราะว่าผมไม่มีสร้อยนะก็เลยเข้าไปไม่ได้นะครับผม แต่ช่วงนี้เด็กมันจะเข้าไปได้นะ ต้องดูกันนะครับผมถ้าผมไม่มาข้างหลังรอบหนึ่งก็จะ มีโอกาสได้เข้าไปกับน้องเบสนะแต่ว่าเมื่อกี้เขาไม่ผมก็คือ ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเพราะว่า เอ่อสร้อยเขาเนี่ย ใส่ใส่ไม่ได้ผม เพราะผมไม่มีสร้อยด้วย ก็ต้องมา ดูนะครับว่าน้องเบสจะใช้เวลานานแค่ไหนในการเข้าไปใน เมืองลับแลนะครับพี่ ผมก็จะขอนั่งรอตรงนี้นะครับพี่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าใช้เวลานานแค่ไหนในการเฝ้ารอนะ อากาศก็เหมือนฝนจะตกด้วยตอนนี้ พี่ครับตอนนี้น้องเบสเนี่ยเข้าไป นานมากๆแล้วนะผมเนี่ยยังไม่เจอวี่แววที่น้องเนี่ยจะออกมาเลยนะพี่ๆ ไม่รู้นะว่าน้องเนี่ย อ่าไม่รู้ว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องหรือเปล่านะ ผมจะเข้าไปก็ไม่ได้นะเพราะว่า ไม่มีสร้อยนะครับพี่ๆ เข้าไปนานมากตอนนี้ผมก็เริ่มเป็นห่วงน้องแล้วนะ
มาแล้วพี่ตั๊ก
เอ้ย กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว น้องกลับมาแล้ว เป็นไงบ้างผมเข้าไปโคตรนานเลย
โห ต้องบอกเลยว่าข้างในเนี่ย สวยงามมากเลยพี่ตั๊ก
นะเธอ
แต่ว่าองค์หญิงไม่ได้ออกมาส่งผมนะผมเขาให้เขาเปิดประตูแล้วก็ให้ผมเดินออกมา
อืมโคตรนานเลย
ทุกคน นานปะ
นานนี่อ๋อ
แล้วพี่ตั๊กเจออะไรไหมข้างนอก
ไม่เจออะไรนะแต่ว่านานเข้าไปนานไหม
สองชั่วโมงอะพี่ตั๊ก
สองชั่วโมง
ใช่ โหพี่ครับก็คือ ผมเนี่ยเข้าไปใช่ไหมองค์หญิงเนี่ยพาผมไปทำบุญ ที่วัดล้างอะพี่ตั๊กมันไม่ใช่วัดล้างอะเหมือนแบบโบสถ์โบราณนะพี่ตั๊ก
ใช่เหรอ
ใช่เหมือนแบบเป็นโบสถ์โบราณนะครับพี่
โอ
โห้ ผมเกือบไม่ได้ออกมาละ
นานจัดเลยอ่ะพี่ตกใจเอ้ยหายไปนานจัง
นี่นะซอยเส้นนี้เดี๋ยวเราต้องซอยก่อน
แล้วก็พี่ๆครับ มีจุดสังเกตอย่างหนึงคือน้อง
นี่นะครับ คือท่านบอกว่าถ้าผมออกมาเนี่ยให้รีบถอดสร้อยนะ
เก็บไว้ดีเก็บไว้ดี
โอ้โห
นานจัดเลยอะ
คือข้างในเนี่ยสวยมากผมอยากจะให้พี่ตั๊กเนี่ยเข้าไปอีกมากเลยแต่ว่า
ครั้งแรกนี่ไงใช่ไม่มี
ไม่มีซ้อนไงเข้าไปได้แค่คนเดียวพี่ตั๊ก
อ๋อ
นะครับพี่พี่
ไปมาพักป่ะเหนื่อยป่ะไกลวะเดินทางไกลไหม
ก็คือแบบ เหมือนเราวับได้อะพี่ตั๊ก
ใช่เหรอ
ใช่
น่าจะไกลนะทีเดียวนะ
แต่ในเมืองของเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
เข้าไป เข้าไปประมาณ
โอ้หลายชั่วโมงอะพี่ตั๊ก
ใช่เหรอแต่ว่าเวลาข้างนอกข้างในมันต่างกันดิ
ใช่ ต่างกันพี่ข้างในมันแบบสมัยก่อนอะผมก็อธิบายไม่ถูก
รู้ไหม รู้ไหมที่นี่ผ่านไปกี่นาที ผ่านไปไม่นานนะไม่ถึงชั่วโมงนะที่เนี่ย
ใช่เหรอ
ผ่านไปแป๊บเดียว
ผมเข้าไปก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆพี่ตั๊ก
คือข้างนอกตรงนี้ผ่านไปไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงด้วย
เหมือนข้างในกับข้างนอกเวลามันไม่เหมือนกันอ่ะ
อ๋อ
ก็คือเราเนี่ยไม่สามารถถ่ายข้างในได้นะพี่ๆครับ เพราะว่า ชาวเมืองลับแลเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เอาพวกของแบบ ยังไงอะของแบบมีอาวุธหรือว่าอะไรเนี่ยพี่ตั๊กเอาไปไม่ได้ไปได้แค่ตัวเปล่านะครับแล้วก็ของกินก็เอาเข้าไปไม่ได้พี่พี่
อ๋อ อ๋อ
ผมอิ่มละ
ได้กินเนี่ยเหรอ
กินข้าวด้วยพี่ตั๊ก
ใช่เหรอ
ใช่ โอ้ครั้งแรกทุกคน
น้องเบ็ดน้องบอกว่าเข้าไปข้างในน้องเข้าไปน้องบอกน้องเข้าไปประมาณสองสามชั่วโมงหลายชั่วโมงคือหลายชั่วโมงครับพี่แล้วก็ได้ไปทานข้าวข้างในด้วยนะแต่ว่าข้างนอกเนี่ยคือเวลาผ่านไปแค่แป๊บเดียวจริงๆนะ คือไม่นานมากนะ
อืมผมเข้าไปคือแบบทุกคน
ไม่ถึงชั่วโมง
ผมนะผมไม่อยากจะเชื่อว่า ผมได้เข้าไปในโบสถ์นะครับ
โอ้โห
มันคล้ายๆกับโบสถ์ เป็นแบบของโบราณแบบโบสถ์คล้ายๆวัดอะแต่เก่ามากทุกคนแล้วก็คนเข้าไปทำบุญกันเยอะมากเลยนะพี่
เออ มีคนเยอะไหมคนเยอะไหม
คนไม่ค่อยเยอะอะพี่ตักในเมืองไม่ค่อยเยอะมาก
อืม
นะครับทุกคน โอเค
โอเคครับพี่ตอนนี้ก็เราน้องเบกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็
ใช่ทุกคนต้องบอกเลยนะครับว่าข้างในอ่ะ สวยมากแต่ว่าเราไม่สามารถที่เราถ่ายได้นะครับพี่พี่ท่านไม่อนุญาตนะครับ
สวยมาก อ่า ท่านไม่อนุญาตนะก็แล้ว
ผมเนี่ยอยากจะให้พี่ตั๊กเนี่ยเข้าไปจริงๆนะถ้าเข้าไปเข้าไปได้แต่ว่าเข้าไปได้แค่คนเดียวพี่ตั๊ก
อืม
ถ้าพี่ตั๊กอยากเข้าไปน่ะ
เดี๋ยว
ต้องใส่สร้อยเส้นนี้นะครับพี่พี่ที่องค์หญิงท่านเนี่ยไว้ให้ผมนะครับ
ต้อง ต้องใส่ซอยเลยนะ ใช่ก็เอาไว้มีโอกาสรอบหน้าเนี่ยผมก็อาจจะขอท่านเนี่ยเข้าไปบ้างนะก็เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูครับพี่แต่ว่ารอบนี้ก็คือผมเพิ่งมาครั้งแรกก็เลยต้องให้น้องเบสเนี่ยเข้าไปก่อนนะผม
ใช่ ใช่ทุกคน
เพราะว่ามันเข้าไปได้แค่คนเดียวจริงๆนะพี่แล้วก็น้องเบสนะ เข้าไปไม่นานมากครับก็นานพอสมควรแต่ว่าพอผมฟังที่น้องเบสพูดเนี่ยมันต่างจากที่ผมคิดไปมากเลยนะก็คือผมอยู่เนี่ยข้างนอกนะไม่ถึงชั่วโมงนะแต่น้องเบสเข้าไปน้องเบสบอกว่าประมาณ อ่าสองสามชั่วโมงได้คือนานมากๆน้องเบสเข้าไปทำอะไรข้างในหลายๆอย่างเลยนะครับพี่
ใช่พี่ตั๊ก ใช่ผมเข้าไปทำกินข้าวแล้วก็ทำบุญที่วัดด้วยนะพี่พี่ไม่ใช่วัดนะคล้ายๆกับ
ๆอืม
โบสถ์สมัยก่อนนะครับพี่พี่ครับ
อ่าก็แปลว่าข้างในข้างนอกเวลามันต่างกันค่อนข้างนานพอสมควรครับพี่
ใช่เลยทุกคน
โอเคก็ตอนนี้น้องเบสก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันละเพราะว่าก็มาถ่ายพี่ดูนะ
ใช่ครับผม
มาถ่ายพี่ดูนะว่าอ่า
ครั้งแรกเป็นไงพี่ตั๊ก
ครั้งแรกก็
ตั๊กก็เจอครั้งแรกนะพี่พี่
ใช่นี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่มาถ่ายให้พี่ได้ดูนะถือว่า ผมไม่รู้ว่าผมพูดไม่ถูกอะเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปข้างในแต่ว่าคิดว่าน่า
ต้องลองดูอะพี่ตั๊กลองขอท่านดู
ลองผม ผมลองจินตนาการดูข้างในก็น่าจะสวยพอสมควรเลย โอเคก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในการมาถ่ายองค์หญิงเมืองลับแลนะครับพี่ก็
ใช่
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะกลับมายังที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะพี่
ใช่หรือไม่พี่ตั๊กนำของกินผลไม้มาได้แต่ว่าท่านไม่กินเนื้อสัตว์
อืม อ่าอ่าทำกินเนื้อสัตว์นะ
กินผลไม้นมก็กินไม่ได้เหมือนกันนะพี่ตั๊ก
ใช่ไหมนมก็กินไม่ได้เพราะว่า
มันเป็นนมจากเนื้อจากอันวัวไง
จากนมวัวอะไรเงี้ยใช่ผมตอนแรกผมนึกว่าท่านกินได้แต่ว่าท่านกินไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับกันก่อนนะ
อืม ใช่พี่ตั๊กไป
ไป